ด้วยความที่มันพิสูจน์ไม่ได้อะคุณผู้ชมเราก็ต้องการที่จะพิสูจน์ให้มันเห็นจะจะกับตาไปเลยผีมีจริงไหมเราเคยถามคุณผู้ชมไปแล้วผีมีจริงไหมวัยรุ่นแก๊งนี้นะคะกับเพจของสิงสู่เขาเข้าไปพิสูจน์ในพื้นที่สุสานที่เป็นที่เก็บศพน่าจะเป็นวัดเก่าที่ไหนสักที่หนึ่งอะคุณผู้ชมมีจุดที่เผาศพด้วยแล้วเขาก็เจอกับเรื่องแปลกๆไม่ว่าจะเป็นตากล้องบอกว่าเห็นเหมือนมันมือยื่นออกมามีเงาจากข้างหลังอีกบางครั้งบางคราเห็นเหมือนแบบผีร่วงลงมาจากต้นไม้อะ
เหรอ
เขาเห็นแบบนั้นเลยดิฉันนั่งดูอยู่เลยแบบเฮ้ย เออมันมันแปลกมันแปลกจริงคุณขาแล้วพอเขาเอาภาพภาพหนึ่งเนี่ยไปลองปรับแสงดูปรากฏว่าภาพนั้น มันมีเป็นเหมือนลักษณะ เออ
ตรงไหนอะ
คุณไม่เห็นนะตรงกลางเลยอะ
อันนี้คือโกรธซ้ายขวาถูกไหม
ใช่คุณดูตรงกลางมัน
เรียกว่าอะไรอะโกรธหรือเจดีย์
อ๋อเป็น
ไอ้โกดเก็บมันไอ้กระดูกอะเนี่ยคุณดู
เก็บกระดูกนะฮะ
เออ
ดิเหมือนแบบเหมือนมีหน้าอะไรโผล่ออกมา
ดูยังไงอะ
ยังไงดิซูมทีมงานซูมอีกหน่อยได้ปะคุณเห็นลูกตาปะอุ้ยดิฉันไม่อยากจ้องตาเลยอะเนี่ยคุณเห็น
อุ้ย
เฮ้ย
ยัง อันนี้คือภาพ
เฮ้ยคน
เออ
ซูมแบบซูมร้อยเท่าอะ
คนลุกเลยอะ
โอ้โห้
โอ ย
แล้วเหมือนตาถลนด้วยนะ
ใช่ คือทรงเป็นลูกกระโอ้โห
โอ้ย
พอก่อนพอก่อนแค่นี้พอเลย
อันนี้คือปรับแสงแล้วหน้าชัดมากเลยนะ
พอเนี่ยอันนี้คือภาพที่ปรับแสงแล้วจากจุดที่ตากล้องเขาบอกว่าเขาเห็นจริงๆเขาก็เลยเอาภาพตรงที่เขาเห็นนะมาปรับแสงคุณผู้ชมแล้วเขาก็เจอภาพนี้ค่ะทีนี้พอแชร์ออกมาปั๊บแน่นอนว่าคนที่เชื่อบอกว่าก็เองอยากไปเชิญเขาออกมาเองไม่ใช่เหรอแต่คนที่ไม่เชื่อก็อาจจะมองว่าตัดต่อหรือไม่ก็แสงและเงานั่นแหละมันตกกระทบอะไรกันขึ้นมาเป็นเป็นเงาเป็นเหลี่ยมเป็นมุมตอนกลางคืนมัน
อืม
อืม
ก็เลยเป็นทรงนั้นแต่เอาจริงทีมงานพอมาปรับแสงเพิ่มแล้วซูมขยายดู
อืม
เฮ้ยมันก็ ชัด
เฮ้ยชัดว่ะชัด
โอ้โ
ชัดจริง
มาก
ห
ก็แปลกก็แปลกจริง
ไม่แล้วโกรธอ่ะเขาเรียกอะไรนะเจดีย์หรือโกรธนะ
โกดโกดเก็บกระดูก
คือมันใหญ่ขนาดนี้ถ้าเป็นสรีระคนปกติแล้วยื่นหน้าออกมามันต้องเล็กมากนะถ้ายืนจากมุมกล้องอ่ะ
อืม
อืม
แต่นี่คือหน้าใหญ่มากนะ
หน้าใหญ่หน้าใหญ่เลยอ่ะ
เออ โอ้โห
แต่ว่าผีหน้ายักษ์ผียักษ์เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ยื่นมาสยองมากฮะ
เออคือดิฉันแยกไม่ออกเลยสภาพเนี้ยผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ เออแต่พอมีมาให้ดูแบบนี้มันมันยิ่งซูมยิ่งน่าตกใจนะ
เออโอ
มันยิ่งเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆอะฮะ
้
อาจจะตะกี้นี่คือชาวเน็ตเห็นหรือว่าคนที่เขาเป็นกลุ่มนี้เห็นอยู่แล้ว
คือตากล้องอ่ะเขารู้สึกว่าตรงนี้มันมีเขาก็เลยลองเอาภาพอ่ะมาทำแล้วก็แบบทำแสงให้
อืม
ก็ลองปรับแสงดู
มันปรับให้มันยิ่งขึ้นอ่ะ
ครับ